เนี่ยสะกิดนิดเดียวเองเห็นไหม
อืมใช่ที่จริงไม่ต้องเอาหัวหรอกไล่ตาม
ทำทำไมถามเลยทำเพื่ออะไร เปิดนิดเดียวนะคะ ลองเปิดหน่อยดูมันไม่เปิดดูนะ ไม่ออกมันก็เอาสีไม่ออก เพราะว่าเขาสะกิดคุณครั้งแรกก็เลือดออกนั่นแหละ นะฮะเห็นไหมเปิดแค่นี้เองเปิดนิดเดียว ไม่เปิดไม่ได้นะคะไม่เปิดมันก็ไม่ออกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
อืม
มาทางนี้ต่ออีก
อืม
เส้นไปทางไหนคะก็ไปทางนั้นเองยากไหมเนี่ย
ไม่ยาก
เนี่ยวิธีล้างนะคะเนี่ยวิธีล้างลายเส้นอาจารย์เหนือเอาลูกค้ามาให้คุณล้างให้ดูนี่ไงคะ เนี่ยเห็นไหมคะ พอหัวเขาไม่มีเส้นนะมันจะไม่ขี้เหร่เลยนะ
ใช่
มันจะธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติมากเลย
มันจะตั้งแถวขึ้นไปเลย
ล้างออกให้หมดเลยเนี่ยค่ะ ถามว่าถ้าเป็นลายเส้นแล้วเรามาขูดล้างอ่ะมันออกไหมไม่ออกนะส่วนที่อยู่ข้างในมันก็ยังเป็นข้างในอยู่เพราะฉะนั้นเราทำไปก็เสียเวลาเปล่า
ไม่ออก
อาจารย์ลองหมดแล้วค่ะ